กราบสวัสดีครับ ท่านสาธุชนทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิปของเรานะครับ วัดศรีดอนมูลของเรายินดีต้อนรับทุกท่านครับ กับผมธีรยุทธ นิลมูลครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ผู้ออกแบบตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาอยู่ภายในบรรยากาศของพระวิหารหลวงของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับมีช่างหลายทีมนะครับ ที่เข้ามาทำงานกับเราในวันนี้นะครับ ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็กำลังมีชิ้นงานนะครับ ที่เรากำลังติดตั้งขึ้นสู่สถานที่นะครับ ที่ประดิษฐานหรือติดตั้งนะครับ จากวันนั้นจำได้ไหมครับ ที่เราไปเยี่ยมชมนะครับ บ้านพ่อสล่าแดง ซึ่งอยู่ที่ดอยสะเก็ด เรามีงานทำงานไม้แกะสลักครับ ที่เป็นส่วนของปีกนกนะครับ ซึ่งประดับเป็นชายธงที่อยู่บริเวณเสาด้านข้างของพระวิหาร ตลอดจนถึงโก่งคิ้วนะครับ ที่อยู่ด้านบน รวมทั้งการประดับประดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกพุดตาลนะครับ แล้วก็จะมีรูปนก แล้วก็จะเป็นเรื่องของกระรอกต่างๆ ที่นำมาประดับตกแต่ง จากวันนั้นครับ พ่อหลวงแดงนะครับ ก็ได้ทำชิ้นงานสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำมาติดตั้งแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนและด้านข้าง เดี๋ยวเรามาพบกับพ่อหลวงแดงกันนะครับ เพื่อจะมาดูในการขั้นตอนการทำงานในการติดตั้งของเรานะครับ เดี๋ยวตามบีมไปครับ อยู่ไม่ไกลครับ อยู่ตรงแค่ตรงนี้เองครับ เดี๋ยวตามบีมมานะครับ
เอาเข้าชิดๆ หน่อย
ครับ
เอาชิดๆ ชิดๆ หน่อย
โอเคครับ เราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นายช่างกำลังทำงานเลยมาเจอพระเอกของเราครับ
ครับ
พ่อสล่าแดงครับ กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ คือทักทายกับท่านสาธุชนทางบ้านหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมสล่าแดงนะครับ ช่างประจำทำงานแกะสลักอยู่ที่วัดศรีดอนมูลนี่ ผมเมินแล้วครับ ทำได้ <laughs> 30-40 ปี๋แล้วเนาะ
เป็นช่างเก่าแก่
ช่างเก่าแก่ที่นี่แหละครับ สมัยครูบาหลวงเลย
ครับ จากวันนั้นนะครับที่เราได้ไปเยี่ยมชมที่บ้านนะครับ ที่เราได้มีการตั้งแต่การแกะสลักตลอดจนถึงขั้นตอนการทำสี
ครับ
วันนี้นะครับเราก็เป็นส่วนของการ
ติดตั้ง
ติดตั้งชิ้นงาน แล้วติดตั้งอย่างไปพ่องแล้วครับวันนี้
วันนี้ติดตั้งโก่งคิ้วตรงกลาง
มีโก่งคิ้วตรงกลางนะครับ
แล้วก็ค้ำยันเนาะ
แล้วก็จะมีค้ำยันซึ่งเป็นชายคาปีกนกเนี่ยนะครับ ครับ สองข้างนะครับ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว
ครับ
ของชุดนี้
ชุดนี้ครับ
ของชุดนี้นะครับ ที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งตัว
คงคิ้ว
โก่งคิ้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ได้ใส่ดอกพุดตาลเข้าไปด้วยใช่ไหมครับมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยวันนั้นเราเห็นว่าเป็น
ครับ นี่ครับ นี่ครับ นกยุง
นกยูงที่ยังไม่ได้ทำสี
นี่
วันนี้ทำสีเสร็จแล้วมีติดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น
ติดแก้วด้วย กระรอก
กระรอกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สัตว์พวกนี้นะครับก็จะนำไปติดบริเวณที่เป็นชายคาปีกนกด้วยนะครับ
ครับจะขายปีนกครับจัดให้มันมีชีวิตชีวาเนาะดูมันสดชื่นครับ
ให้มีชีวิตชีวานะครับเราก็จะเห็นว่าจากวันนั้นนะครับชิ้นงานซึ่งเป็นไม้นะครับจากเป็นไม้ท่อนเลยไม้แท่งเลย
ครับ
ก็ค่อยมาลอกลายนะครับแล้วก็นำมาแกะเซาะร่องนะครับจนมาถึงขั้นตอนการทำสีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะต้องมาเคลือบ โดยเทคนิคพิเศษต่างๆนะครับจนมาถึงวันนี้ก็นำมาติดตั้งแล้ว
ที่สำคัญติดแก้ว
ติดแก้วติดกระจกแล้วหลายขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับ
ครับครับผมหลายขั้นตอนครับ
ก็ทำให้เห็นว่ามันมีความคืบหน้านะครับอย่างไรบ้างนะครับในการทำงานของเรานะครับวันนี้นะครับก็มีในช่างอันนี้เป็นลูกมือ
ครับ
นะครับเป็นเด็กๆที่ทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นลูกมืออันนี้เป็นพ่อสลาหลวง
ครับทำงาน ลูกมือ ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นในช่างลูกมือก็เป็น มาช่วยในการติดตั้ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ใช้เวลากันยาวนานพอสมควร
ครับโอ้
นะครับใช้แรงงานกันเยอะพอสมควร
เยอะเยอะครับ ก็มันความสูงอย่างตัวโบนี่สูงมากเลยมันแบบมันมีไฮก้าใครขึ้นนะครับนั่งร้านทั้ง7ชั้นนะ
ครับ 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 ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับว่าตอนเราขึ้นนั่งร้านกันนะครับซึ่งมีการพยายามในการที่จะนำชิ้นไม้ที่เห็นนะครับไม้ทั้งดุ้นเลย
ครับ
มีความหนักมากนะครับแล้วก็ต้องใช้พละกำลังคนอย่างมากในการไปติดตั้ง
5-6 คนครับเวลาดึงขึ้นครับดึงขึ้น 5
5 คนในการดึงขึ้นนะครับ
ดึงขึ้น5
ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยครับเราก็ จะเน้นให้เห็นเลยว่ามีการ ใช้ไม้ที่หนามากนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับตัวอาคาร
หนา 3 นิ้วครับ
นะครับ
แล้วก็มีความแข็งแรงเพราะเราใส่เพจทั้ง7ตัวเนาะเพจที่ติดเพดานนะครับไม่ต้องกลัวแล้วครับใส่เพจนักด้วย
ใส่เพลท 7ตัว นะครับ มีความคงทนถาวรแน่นอนเพราะที่ผ่านมาช่วงผังแผ่นดินไหวที่ผ่านมาก็การันตีได้ว่าเราติดตั้งแบบแน่นหนาถาวรแน่นอนนะครับ
โอ้โห ครับ ครับครับ ครับ แผ่นดินไหวนี่ทดสอบแล้วว่าแข็งแรงมากแล้วครับ
ตอนนี้ ทดสอบมาแล้วก็แข็งแรงมากนะครับทั้งตัววิหารของเราด้วยนะครับมีมาตรฐานการก่อสร้างตลอดจนถึงชิ้นงานที่นำมาตกแต่งด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้นายช่างก็กำลังติดตั้งชายคาปีกนกนะครับเดี๋ยวให้พ่อสลาแดงนะครับก็ได้คุมงานต่อนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะจากลาพ่อสลาแดงไปให้พ่อสลาแดงนะครับฝากอะไรถึงท่านสาธุชนสักนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ ครับผม อ๋อเพราะว่าวัดนี้มันมีอย่างที่รู้สึกว่ามาเหมือนที่ไหนเนาะครับเขาว่าอย่างผมนี่คนมันนอกเนาะอลังการมากครับ
อลังการ
มาเอวมาดูนะครับมาไหว้หลวงพ่อเพชรเนาะครับโอ้สมบัติ
ครับ มาไหว้ขอพรหลวงพ่อเพชรนะครับมากราบนมัสการครูบาน้อยเตชะปัญโย
ขอพรหลวงพ่อเพชรนมัสการครูบาน้อย มากราบครูบาน้อยครับโอ้ครูบาน้อยนี่ผมชอบอยู่อย่างครับ
นะครับ ครับ
ท่านเป็นคนที่ว่ากี่ปีกี่ปีท่านเดินบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านตลอด
ครับเหมือนเดิม
คือมันมีที่ไหนเหมือนครูบาน้อยของผมครับคนนี้
ครับ ครับ
ผมมาหันเปิ้นเดินบิณฑบาตนี่ผม
ครับ
ตอนเช้าผมเคยมาเนาะเคยหันเพิ่นเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านเหมือนกับพระ
ครับ ครับ
ทั่วไปนะครับเพิ่น
ครับศีลจริยวัตรของท่านงดงามนะครับท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดี
โอ้ โอ้ท่านผมว่าโอ้ ผมเคยบอกท่านว่าเออท่านอย่างบิณฑบาตอยู่โอ้มันเคยทำเพิ่นบอกว่าเคยทำผมชอบตัวนี้มากเลยครับ
ครับผม นี่เป็นความงดงามนะครับในแนวทางการปฏิบัติของพระครูบาน้อยตลอดระยะเวลาอันยาวนานนะครับ
ครับ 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 บาน้อย ครับผม
ก็เป็นความงดงามอันหนึ่งที่เราควรจะมาได้กราบสักการะท่านนะครับและนอกเหนือไปจากนั้นสิ่งที่ท่านสร้างทั้งหมดนี้ก็จะทิ้งไว้เป็นสมบัติในทางพระพุทธศาสนาแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะมีความภาคภูมิใจที่มีโอกาสเป็นส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนละเล็กคนละน้อยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้ร่วมกันนะครับก็ได้นำมาสู่มือของพ่อสลาตลอดจนถึงนายช่างทุกคนเป็นการยังผลไปด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ประเพณีวิถีชีวิตทำให้สิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่ในสังคมวัฒนธรรมล้านนาอันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับที่พระครูบาน้อยท่านได้ตั้งปณิธานไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะให้เวลากับทางพ่อสลาแดงได้ทำงานนะครับเพื่อที่จะให้ชิ้นงานนี้สำเร็จรุ่ล่วงอย่างงดงามครับวันนี้จากลาของพ่อสลาแดงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ
ครับ ครับ
ไปเยี่ยมชมตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับอันนี้คืนไว้ให้ก่อนครับผมครับ
ครับ ครับ
ครับผมนั่นแหละครับเป็นการทำงานทั้งหมดนะครับตั้งแต่พ่อสลาแดงนะครับที่เราได้ไปเยี่ยมชมที่บ้านมา ตลอดจนถึงวันนี้นะครับได้นำผลงานมาติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก่อนจะเสร็จสิ้นผลงานทั้งหมดนะครับก็ยังต้องมีอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ยังต้องไปประดับตกแต่งอยู่ ในมือของผมเนี่ยนะครับเป็นกระดิ่งทองเล็กนะครับที่ทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพมานะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะได้นำขึ้นไปแขวนติดตั้งนะครับทั้งชายคาปีกนกตลอดจนถึงโก่งคิ้วนะครับที่อยู่ใต้ท้องคานด้วยนะครับตรงนี้นะครับต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่เป็นเจ้าของผลงานนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางวัดศรีดอนมูลของเรามานะครับและที่สำคัญครับจากนี้ไปนะครับยังมีให้เช่าบูชานะครับเพื่อแสดงเจตจำนงเป็นเจ้าภาพอีกในการที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการตกแต่งพระวิหารหลวงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกพุตานนะครับตลอดจนถึงกระดิ่งและชิ้นงานอื่นๆนะครับที่ยังสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางวัดศรีดอนมูลของเราได้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะครับที่เป็นเจ้าภาพกระดิ่งทองกับเรามานะครับแล้วเราจะส่งกระดิ่งทองนี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้นำไปติดตั้งครับเพื่อที่จะได้สมมโนรสปรารถนาของทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขออวยพรทุกท่านนะครับที่เขียนคำอธิษฐานมาทั้งหมดนะครับขอจงประสบความสำเร็จสมหวังดังนามหลวงพ่อเพชรสม ปรารถนาของเรานะครับครับผมเดี๋ยวช่างของเราจะเริ่มติดตั้งนะครับ ครับผมแล้วก็วันนี้ครับผมธีรยุทธ์นิลมูลนะครับได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมในการดำเนินงานติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นชายคาปีกนกนะครับตลอดจนถึงโก่งคิ้วนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับติดตามช่องของเราไม่ว่าจะเป็นทางเพจของทางวัดตลอดจนถึงช่องทาง TikTok ของเรานะครับในความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็ร่วมมาเป็นเจ้าภาพในการตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมของเราได้ครับวันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปณโอกาสนี้แล้วด้วยคำว่าสวัสดีครับ